ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่ง
เงินก้อนใหญ่กำลังมาหาคุณแล้ว จงเปิดรับพลังงานแห่งความมั่งคั่งจากจักรวาล
ลมหายใจของฉันเต็มไปด้วยพลังแห่งความมั่งคั่งฉันขอบคุณเงินที่เข้ามา
ตอนนี้จักรวาลกำลังจัดสรรโชคลาภให้คุณ เงินทองไหลมาเทมา
ที่สิ้นสุด
ไม่ว่าจะโอกาสทางธุรกิจ
พลังแห่งจักรวาลนำพาโอกาสใหม่ๆมาให้ฉัน
รายได้ที่คาดไม่ถึง หรือโชคดีที่ไม่เคยคาดคิด ทุกสิ่งกำลังขยับเข้ามาใกล้คุณมากขึ้นเรื่อยๆ จงเชื่อมั่นว่าคุณคู่ควรกับความมั่งคั่งนี้ คุณทำงานหนัก คุณมีความสามารถ และที่สำคัญ คุณพร้อมที่จะรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณ ลองนึกภาพเงินก้อนโตอยู่ตรงหน้าคุณ มองเห็นมันอย่างชัดเจน สัมผัสถึงความรู้สึกดีใจ ตื่นเต้นและขอบคุณที่มันเป็นของคุณแล้ว บอกกับตัวเองว่า ฉันสมควรได้รับความมั่งคั่ง ฉันเปิดรับเงินทองอย่างง่ายดาย และจักรวาลกำลังส่งเงินก้อนใหญ่มาหาฉันเดี๋ยวนี้ พลังงานของคุณคือแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่ง ยิ่งคุณรู้สึกดีและมั่นใจ เงินทองยิ่งหลั่งไหลเข้ามา เชื่อเถอะว่า ไม่ช้าไม่นาน คุณจะได้รับเงินก้อนใหญ่แบบที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อน ขอให้คุณเต็มไปด้วยความมั่งคั่งความสุขและโชคลาภ เพราะเงินก้อนใหญ่อยู่ใกล้แค่เอื้อม ขอให้ทุกท่านโชคดีที่พบคลิปนี้ มีความสุขร่ำรวยสมปรารถนา ได้รับเงินก้อนใหญ่กันทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
ทุกลมหายใจของฉันเต็มไปด้วยพลังแห่งความมั่งคั่งฉันขอบคุณเงินที่เข้ามาในชีวิตฉันยังไม่มีที่สิ้นสุดพลังแห่งจักรวาลนำพาโอกาสใหม่ๆมาให้ฉันเสมอ ฉันมั่นใจฉันศรัทธาฉันเปิดรับ ความมั่งคั่งไหลเข้ามาในชีวิตฉันอย่างอิสระฉันปล่อยให้พลังจักรวาลทำงานเพื่อฉัน เงินไหลมาหาฉันในเวลาที่เหมาะสมและปริมาณที่เพียงพอ ฉันใช้เงินอย่างมีสติและสร้างความมั่งคั่งเพิ่มขึ้นทุกวันฉันรู้สึกปลอดภัยและมีความสุขกับความอุดมสมบูรณ์ที่มี